สวัสดีครับว่าไงบูวันนี้
อ่า นี่เป็นทริปแรกหลังจากจัดหนักไปประมาณสองเดือนที่แล้ว
โอ้
ที่ว่าไปหาดใหญ่สงขลาจะนะ
ทริปแรกที่ไหนสองสามทริป
สองสามทริปแล้วเหรอที่ว่าหนักนะ
อ๋อหนักสุดนะ
ไอ้ทริปที่ไม่หนักนะไม่นับ
นี่เวลาเจ็ดโมงห้าสามนาทีนะครับ
ไปเหอะเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวดูบรรยากาศให้คนอื่นอิจฉาเล่นแล้วกัน เราก็ไม่มีอะไรจะนำเสนอนะครับ นี่
ทะเลหมอก สุดยอดครับช่วงนี้
ครับ ไม่มีทะเลสีดำเป็นทะเลหมอกนะครับ
ทะเลหมอก
สวยงามครับ นี่คือเราจะออกไปจากเอ่อเรามาจากสโกนะครับ ออกทางสุขิรินนะครับ ก็บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อะไรอะไรก็ยังเหมือนเดิม แต่ติดที่เรามาสายหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมาเช้านะครับ เราจะได้เห็นอะไรที่ดีๆกว่านี้ครับ ฟังเสียงอะไรไหมครับ ตบเงียบสักครู่ มีแต่เสียงนกเชียร์นะครับ ไม่มีเสียงเชียร์จากภายนอกใดๆทั้งสิ้น นอกจากเสียงนกเสกานะครับ ก็เสียงชะนีด้วย ปัวปัวปัวอ่า เห็นไหมครับ พักก็ โอเคนะครับ
ไป
แค่นี้ก่อนนะครับ